สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เช่นเคยครับในช่วงรีวิวรถยนต์เข้าใหม่นะวันนี้ผมก็จะมีรถกระบะยอดนิยมมานำเสนอเป็นกระบะ4ประตูนะครับเป็น Isuzu Highlander 3.0 Z คันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับคันนี้เป็นปีโมเดลปี 2017 นะครับที่สำคัญไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 12,300 โลนะครับคันนี้ นะ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับวันนี้ก็นำมาเปิดเสนอขายเพียงราคาแค่ 640,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปไล่ดูรายละเอียดแล้วก็ออปชั่นความสวยความงามเขานะครับว่าคันนี้น่าใช้ยังไงน่ามีความสนใจน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปดูครับ ครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับจากทางด้านหน้ากันไปเลยนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max Highlander Cab 4 3.0 Z คันนี้นะครับความโดดเด่น นะครับก็เป็น All New Isuzu นะปี 2017 นะครับไม่ใช้งานอยู่ที่ 12,000 โลนิดๆนะครับเกือบ 13,000 ก็ประมาณ 12,000 กว่าๆนะก็ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ กระจังหน้านะครับโดดเด่นเลยนะครับเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้านี้ก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะมาพร้อมไฟ DRL นะครับ ที่เป็น LED แล้วนะ ในส่วนด้านล่างลงมานะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับตกแต่งด้วยคิ้วขอบโครเมียมโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ สำหรับ D-Max คันนี้นะครับ มาดูในส่วนของล้อนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะ มีดอกยางนี่เหลือเยอะอยู่เลยนะครับดอกยางยังเป็นยางใหม่อยู่ทั้ง 4 เส้นนะนี่ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะสำหรับคันนี้ สัญลักษณ์ Highlander นะครับมีในเรื่องของบันไดข้างมาให้ด้วยนะก็เป็นตัวยกสูงนะครับตัวยกสูงเขา 3.0 Z Highlander นะครับ4ประตูคันนี้นะ มาดูในส่วนของออปชั่นกระจก มองข้างคันนี้ก็ได้เป็น โครเมียมนะครับ นะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้ว ฟิล์มนะครับติดตั้งให้รอบคันบานหน้าเต็มนะสำหรับคันนี้ นะไม่ต้องทำอะไรนะครับรอได้เลยนะครับ ออกไปพร้อมใช้งานนะ ในส่วนของมือเปิดนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมระบบ smart key นะครับเป็นกุญแจ smart key แล้ว คันนี้นะ ก็ถือกระจกนะครับนะกระจก แท้โรงงานนะคันนี้รับประกันนะไม่มีเฉียวชนไม่มีชนหนักเลยนะครับไม่รอยไม่มีการทำสีเลยนะ คันนี้ สวยงามนะครับภายนอกด้านหน้าด้านหลังด้านข้างสีบางเดิมทั้งคันอันนี้รับประกันเลยนะครับนะเป็นรุ่น 3.0 Z Prestige นะครับ DDI คันนี้ นะครับ Isuzu D-Max เป็นรุ่น ครบรอบ 60 ปีนะครับของ Isuzu เขานะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องนะอันนี้มาพร้อมกล้องเลยนะมาพร้อมกล้องถอยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ สภาพ 100% เลยนะครับคันนี้ ดูดีดูสวยงามเลยนะร่องรอยการบรรทุกหนักไม่มี เป็นรถที่ใช้งาน ค่อนข้างน้อยนะครับ มีระบบ ESC มาให้นะครับนี่ก็เป็นระบบ control นะ มีไฟ เบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับติดอยู่หัวเก๋งที่เป็น LED แล้วก็ยังมีในเรื่องของ เสากาดที่เป็นครีบฉลามนะ ก็โฉบเฉี่ยวสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูเส้นสายลายสีกันนะครับด้านข้างไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวานะด้านหน้าด้านหลัง รับประกันเลยคันนี้สีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะ สำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานนะไม่ ยังน้อยๆอยู่คันนี้ตอบโจทย์ได้นะไปดูในส่วนของออปชันด้านในครับนะ เริ่มจากแผงประตูด้านข้างนะครับ นะแผงประตูด้านข้างนี้ก็มีการหุ้มหนังซอฟหนังมาให้ นะครับผิวสัมผัสนะนุ่มทีเดียวนะครับ สวิตช์กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานฝั่งคนขับเป็นออโต้มีในเรื่องของ central lock นะครับล็อกกระจกแล้วก็มือเปิดฝาไอ้มือเปิดประตูด้านในนี่ก็เป็นโครเมียมนะครับ ดูดีดูสวยงามเลยนะคันนี้ ไล่มานะครับ นะก็จะเป็นในเรื่องของ สวิตช์ นะสวิตช์ปรับพับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะ แล้วก็ยังมีโหมด ช่วยลงทางลาดชันมาให้ด้วยแล้วก็โหมด traction นะครับป้องกันการลื่นไถลของรถ อันนี้ก็ให้มานะครับ ก็ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับการใช้งานนะมีมาให้ก็ถือว่า โอเคนะครับโหมดการช่วยลงทางลาดชันพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ multifunction ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เลือกโหมดดูโหมดการขับขี่อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนี่ก็ control ที่พวงมาลัยอันนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ควบคุมที่พวงมาลัยเราก็จะได้ไม่ต้องละสายตาไปจาก วิสัยทัศน์ในการขับขี่อันนี้ก็ให้มาก็ถือว่ารถสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็แข่งขันกันนะครับก็ได้มา เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วนะครับสมัยนี้นะ มีในเรื่องของ push start มาให้นะครับกุญแจ keyless ก็มาพร้อมกับ push start นะคันนี้ มาดูในส่วนของเครื่องเสียงครับของ Isuzu เนี่ยเขาให้มาเป็นเครื่องเล่น Kenwood นะครับเป็น Kenwood เลยแล้วก็มีในเรื่องของจอยนะจอย สติ๊กตรงนี้ก็ control นะครับแล้วก็ เป็นตัวเล่น หน้าจอนะครับเป็นตัวเมนูหน้าจอได้นะครับแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับมีในเรื่องของ power outlet มาให้นะครับ USB มาให้ นะ เกียร์ manual 5 speed นะ จอนี้เราทำงานร่วมกับกล้องถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับโชว์ภาพที่หน้าจอนี้ร่วมกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับยังดูดีดูสะอาดดูสวยงามนะครับคันนี้ร่องรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับราคาไม่แพง4ประตูยกสูงนะราคา 640,000 บาทนะครับไม่หมื่นกว่านิดๆเนี่ยก็ถือว่าหายากนะครับสภาพ 100% อย่างนี้นะมาดูในส่วนของ ห้องโดยสารนะครับ เขาดีกว่านะด้านหลังนี่ก็ นะครับ กว้างขวางนะมีในเรื่องของ ที่พักแขนมาให้ด้วยนะผมชอบมากนะครับอันนี้ นะการออกแบบเบาะนะครับเนี่ยขึ้นลงง่ายนะครับมีการตัดมุมตรงนี้มันจะทำให้เราสไลด์ขาได้ ออกเข้าออกได้ง่ายนะครับ สะดวกสบายนะ นั่งสบายกว้างนะครับมีมือจับขึ้นลงมาให้นะครับมีมือจับกันสายกันสะบัดของเราเองนะครับเวลานั่งนะครับรถตกหลุมโยกคอนอันนี้ก็สะดวกสบายในการใช้งานอันนี้มีมาให้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับในการใช้งาน นะ มีที่วางแก้วมาให้ด้วยอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ ช่องเสียบชาร์จ USB มาให้ 1 ช่องนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ช่องเก็บสัมภาระผู้โดยสารแถวหลังด้วยนะครับผู้โดยสารตอนหลังนี่ก็มี เพียงพอนะ ก็เดินทางไกลขับขี่ ท่องเที่ยวไปเป็นครอบครัวก็ได้นะครับอันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของเบาะหนังนี่ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความสกปรกนะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะ มาดูในส่วนของความเดิมของห้องเครื่องเขาดีกว่านะครับนะ ในส่วนของห้องเดิม นะครับห้องเครื่องคานหน้า นะ ซ้ายขวานะครับ อันนี้รับประกันเลยนะครับแท้เดิมแน่นอนไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีชนหนักนะครับของเรารับประกันเลยนะครับไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนคันนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะ ยังอยู่ครบนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาทดลองขับมาดูด้วยตาของตัวเองได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบริษัทเราก็รับประกันนะครับว่าในเรื่องของโครงสร้างบอดี้นะไม่มีชนแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันเลยเป็นสโลแกนของร้านเลยนะครับ ก็อยากจะให้ มาดูนะครับอยากให้เข้ามาสัมผัสดูนะครับของเราเปิดเป็นบริษัทนะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับ สำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ ครับหลังจากที่เราได้ดูรีวิวไปเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชั่นต่างๆนะครับแล้วก็ความสวยความงามความเดิมของรถคันนี้นะครับที่สำคัญบริษัทเรานะครับการันตีรับประกันได้เลยว่าไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับและก็อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถจริง หรือว่ามาลองขับก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้นะครับรถคันนี้ก็จะจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของเรานะครับเป็น ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ อันนี้ก็สามารถที่เดินทางเข้ามาได้นะครับผมก็ขอฝากเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 3.0 Z คันนี้ไว้ 1 คันนะครับ ถ้า หากลูกค้าสนใจไงก็ฝากติดตามมาด้วยครับ สวัสดีครับ